วันนี้จะลองดัก จักกุ่งหรือว่าขี้ปมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวันนี้จะ ได้หรือเปล่านะครับ ครับดูจักกุ่งครับที่เราขุดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้เครื่องมือดักนะครับ เราจะ ดักจักกุ่งนะครับ ดูที่ว่าจักกุ่งจะขึ้นมาติดหรือเปล่าครับ เวลากลางวันเนี่ยนะครับ ครับเราก็จะหัน ด้านหน้าเข้าไปในรูนะครับนะครับ จะเป็น เขาจะมีเดือยนะครับ จะมีเดือยกันจักกุ่งลงนะครับ เวลาจักกุ่งขึ้นมาติดนะครับ แล้วเราวางเราก็จะ เอาดินจุกเข้าไว้นะครับ ดินจุกเข้าไว้ เวลา เวลาเจ้ากุ่ง เอาดินขึ้นมาจุกรูนี้เขาก็จะลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักหลุมต่อไปนะครับ นะครับ เราจะดักไว้ใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้จักกุ่งเยอะเลยนะครับ นะครับ ที่ดักจักกุ่งแล้วนะครับ นะครับ เราจะหันหน้า ลงไปในรูนะครับ เราไม่ต้องขุดลึกนะครับ เราขุดตื้นๆครับ นะครับ แล้วก็จะ เอาดินกบครับ ดินกบตรง ปากรูนะครับ ไม่ให้มีแสงเข้านะครับ จะให้มีแสงเข้าอยู่ ด้านเดียวครับ ด้านนี้ครับ จะให้มีแสงเข้าอยู่ด้านเดียวนะครับ เวลาจะกุ่งเอาดินขึ้นมา จุกด้านนอก จะกุ่งก็จะลงไปไม่ได้ครับ เพราะว่าจะติดเดือยด้านล่างครับ นะครับรูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวาง อีกหนึ่งตัวนะครับ เราจะวางไว้ สามอันนะครับ วางไว้สามอันนะครับ ทดลองดูนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่าครับสามอัน อันไหนจะติดนะครับ แต่เป็นกลางวันส่วนมากจะไม่ค่อยติดครับแต่เป็นตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆประมาณ หกโมงถ้าระดับประมาณหกโมงครับ ติดชัวร์นะครับ ทุกหลังนะครับ ตอนนี้เราลองดักกลางวันดูนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดักตอนเย็นๆประมาณหกโมงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ติดครับ เดี๋ยวเรารอสักพักครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกุ่งจะเข้าหรือเปล่านะครับ